สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอนำเรียนแจ้งผลการปฏิบัติงานของผมนายนิกรสุขใจ นายกสมาคม ผู้ประกอบวิชาชีพครูและผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอขุนยวม ผู้อำนวยการโรงเรียนขุนยวมในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ตามโครงสร้างการบริหารงานทั้ง สี่ ฝ่าย ดังต่อไปนี้ โรงเรียนขุนยวมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา แม่ฮ่องสอน เขตหนึ่ง ตั้งอยู่ถนน หนึ่งร้อยแปด เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนอยู่ในเขตเทศบาลตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีเนื้อที่ หก ไร่ สอง งาน ห้าสิบ ตารางวา เปิดทำการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน นักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คน เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลางมีข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาจำนวน สามสิบ คน มีวิสัยทัศน์คือ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนขุนยวมจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้แก่เด็กชาติพันธุ์ สร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมของจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดการเรียนการสอนสอน โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning และเข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบที่บูรณาการทั้งวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย และหลากหลายตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียนผ่านกระบวนการ Active Learning ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยรวมจากการทดสอบทางการศึกษา หาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมระดับประเทศ นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินลำดับที่ หนึ่ง เป็นตัวแทนระดับจังหวัดการคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับคัดเลือกเป็นประธานและคณะกรรมการสภานักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษาตอนปลายโครงการมหกรรมวิชาการอุดมศึกษาราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ที่ยั่งยืนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันหนูน้อยก็อตทาเลนต์ระดับชั้นปฐมวัยชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ ระดับกลางระดับชั้นป หนึ่ง ป หก ชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลองระดับชั้นป ป หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยจัดกิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือ เนตรนารีสำรองและสามัญ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาในระดับต่างๆ ได้รับรางวัล ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีกิจกรรมส่งเสริมกีฬาขั้นพื้นฐานณสนามกีฬาฟุตบอลโรงเรียนเทศบาลตำบลขุนยวม ชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอล เจ็ด คนรุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปีณสนามฟุตซอลโรงเรียนบ้านหนองแห้ง ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนอกห้องเรียนณศูนย์การเรียนรู้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย Smart Grid เป็นการเปิดโลกทัศน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน ดำเนินการตามจุดเน้นของสถานศึกษา หนึ่ง กิจกรรมเด่นการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน โดยแบ่งโครงงานเป็นสามประเภทให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจมุ่งพัฒนาสมรรถนะทั้งหกด้าน หนึ่ง ทักษะอาชีพการทำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรในท้องถิ่น เพื่อเป็นการศึกษาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น และเสริมสร้างรายได้ในระหว่างเรียน หนึ่ง นวัตกรรมครูจัดทำสื่อห้องเรียน Metaverse และใช้แว่นตา วี อาร์ เป็นการจำลองภาพให้เสมือนจริงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นการยกระดับการจัดการเรียนการสอนสอน และลดความเหลื่อมล้ำให้กับผู้เรียนทุกคนได้เข้าถึง หนึ่ง โครงงานนักเรียนหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงานคุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม สอง ด้านการบริหารงานทั่วไป จัดให้มีการปรับปรุงห้องสื่อเทคโนโลยี และนวัตกรรมห้องเรียนอัจฉริยะเพื่อให้นักเรียนได้สืบค้นและหาข้อมูลปรับปรุงห้องน้ำของนักเรียนให้มีความปลอดภัยสะดวกสะอาดตามหลัก ห้าส และเหมาะสมต่อการใช้งาน ส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างครอบคลุมทั้ง ห้า ขั้นตอนมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลน ส่งผลให้ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองห้าหกเจ็ด ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลางระดับดีเด่นของเขตตรวจราชการที่ สิบห้า สร้างสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข โดยเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขผ่านการประเมินในระดับทอง และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ปีที่ ห้า ติดต่อกันประจำปี สองห้าหกเจ็ด จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครองเพื่อชี้แจงนโยบายการจัดการศึกษา และสรุปผลการดำเนินงานภาคเรียนละสองครั้ง จะทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนและภายในห้องอย่างเป็นระบบชัดเจน โดยใช้นวัตกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น เพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง และผู้ที่สนใจ เช่นเว็บไซต์ โรงเรียนเพจ Facebook ช่อง YouTube TikTok และแอปพลิเคชัน Padlet ในการทำงานธุรการเพื่อลดการใช้กระดาษลดภาระงานของคุณครูง่ายต่อการเก็บข้อมูลและสะดวกสำหรับการประเมินต่างๆ อีกทั้งโรงเรียนขุนยวมยังให้บริการสถานที่แก่ชุมชน และหน่วยงานต้นสังกัดในการจัดกิจกรรมอบรมประชุมและจัดแข่งขันต่างๆ สาม ด้านการบริหารงานบุคคล มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเข้ารับการอบรมการขยายผลการสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้ประเภทผู้บริหารรูปแบบ on demand การอบรมเชิงปฏิบัติ การพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษาสู่การเป็นผู้นำทางนวัตกรรม และมีสมรรถนะภาษาต่างประเทศเพื่อส่งเสริมการศึกษาที่มีคุณภาพการอบรมพัฒนาสมรรถนะดิจิทัล และเทคโนโลยีที่ทันสมัยและผ่านการทดสอบหลักสูตร เอ ไอ กับการพัฒนาคุณภาพองค์กรครบทั้ง สิบสอง หลักสูตร ส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้พัฒนาเติมอย่างต่อเนื่อง และโรงเรียนมีการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน ว พี เอ ของข้าราชการและบุคลากร ทางการศึกษาแบบออนไลน์ โดยคณะครูจัดทำ e-portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงานผ่านระบบ Google Site ลดการทำเอกสารลดขั้นตอนการประเมินโดยผู้ประเมินสามารถประเมินได้ทุกที่ทุกเวลา สี่ ด้านการบริหารงบประมาณ ส่งเสริมนิเทศติดตามให้มีการรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณจัดทำหลักฐาน ทางการเงิน และพัสดุ ให้เป็นปัจจุบันบริหารจัดการรัฐ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลเน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้และมีการสร้างภาคีเครือข่ายในการมีส่วนร่วมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองร่วมกันระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาโรงเรียนในทุกด้านเช่นการจัดหาสมาร์ททีวีสื่อเทคโนโลยีพัดลมเครื่องปรับอากาศและเครื่องอำนวยความสะดวกทุกห้องเรียนเพื่อสร้างบรรยากาศต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ในปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด นี้โรงเรียนขุนยวมได้เป็นตัวแทนสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งให้การต้อนรับผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการท่านชาตรีม่วงสว่างพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และผมได้มีการบริหารงานโรงเรียนในอำเภอขุนยวม โดยจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระดับอำเภอมีการติดต่อประสานงานผ่านประธานกลุ่มโรงเรียนและเป็นที่ปรึกษาการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนในอำเภอขุนยวมบริหารงานแบบกัลยาณมิตรเดินคนเดียวเดินไปได้ไวแต่ถ้าจะเดินไปให้ไกลต้องเดินไปด้วยกัน ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงครับผม